ลองนึกภาพนะครับ ในกลุ่มลับของอดีตทหารผ่านศึกชาวอเมริกัน ที่นั่นคือศูนย์รวมของของจริง คนที่ผ่านสมรภูมิเดือดในอัฟกานิสถาน อิรัก และหน่วยรบพิเศษระดับหัวกะทิ วันหนึ่ง มีคลิปวิดีโอภารกิจรบระยะประชิด หรือที่เรียกกันว่า CQB ถูกแชร์ลงไป ในภาพนั้นเราจะเห็นกลุ่มทหารในชุดเกียร์เต็มพิกัด เคลื่อนที่เข้าสู่ตัวอาคารด้วยความเงียบ จังหวะการสแกนพื้นที่ การคุมมุมปืน และการไหลลื่นของทีมเวิร์กที่เป๊ะจนน่าขนลุก คอมเมนต์แรก ๆ พุ่งเป้าไปที่จุดเดียวครับ นี่มัน Navy SEAL แน่ๆ ไม่ใช่ จังหวะแบบนี้มัน Delta Force ชัดๆ ทุกคนมั่นใจว่านี่คือสุดยอดฝีมือจากสหรัฐ แต่เมื่อความจริงปรากฏ เมื่อธงบนแขนเสื้อถูกซูมให้เห็นชัดๆ ห้องแชทนั้นเงียบกริบครับ เพราะทหารที่พวกเขาเรียกว่าปีศาจในคลิปนั้น ไม่ใช่อเมริกัน แต่คือทหารไทย วันนี้ผมจะพาคุณไปหาคำตอบว่าทำไมคนทั้งโลกถึงอึ้ง และอะไรที่ซ่อนอยู่ภายใต้ชุดลายพรางของทหารไทย ที่ทำให้มหาอำนาจต้องหันมามองเราใหม่ครับ ประเด็นแรกที่น่าสนใจที่สุดคือมาตรฐานครับทำไมผู้เชี่ยวชาญจากฝั่งตะวันตกถึงประเมินผิด นั่นเป็นเพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา โลกตะวันตกมักจะมีภาพจำต่อกองทัพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่า เป็นกองทัพกึ่งศตวรรษก่อน อุปกรณ์อาจไม่ล้ำ หรือการฝึกอาจไม่ถึงเกณฑ์สากล แต่คลิปนี้มันคือการตบหน้าอคติเหล่านั้นอย่างแรงครับ ทักษะการเคลื่อนที่ที่เราเรียกว่า fluidity หรือความไหลลื่น ทหารไทยในคลิปนั้นทำได้เป๊ะตามตำรายิ่งกว่าเจ้าของตำราเองเสียอีก มีคำกล่าวหนึ่งในกลุ่มทหารผ่านศึกอเมริกันที่น่าสนใจครับ เขาบอกว่า พวกเรามักจะมองหาเทคโนโลยีที่แพงที่สุด แต่คนพวกนี้ทหารไทยกำลังโชว์ให้เห็นถึงจิตวิญญาณที่เทคโนโลยีซื้อไม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธครับ แต่มันคือเรื่องของวินัยที่ถูกเคี่ยวกรำจนกลายเป็นสัญชาตญาณ จนทำให้ฝรั่งหลายคนต้องตั้งคำถามว่า เราไปเอาความมั่นใจผิดๆแบบนั้นมาได้ยังไง ว่าทหารเอเชียจะสู้เราไม่ได้
เรามาลองชำแหละกันดูครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ทหารไทยได้รับคำชมระดับสูงขนาดนี้ อย่างแรก จังหวะที่เหนือชั้นครับ ในโลกของการรบระยะประชิด ความเร็วไม่ได้หมายถึงชัยชนะเสมอไป แต่คือจังหวะ ทหารไทยทำในสิ่งที่เรียกว่า slow is smooth smooth is fast ช้าแต่ชัวร์ทุกการขยับเขยื้อนมีเป้าหมาย ไม่มีการเคลื่อนไหวที่สูญเปล่า นี่คือสิ่งที่ได้ผลสูงสุดในสมรภูมิจริงครับ อย่างที่ สอง ความเงียบและทีมเวิร์ก ในคลิปนั้นแทบจะไม่มีการตะโกนสั่งการครับ พวกเขาใช้สัญญาณมือและการสบตา การทำงานสอดประสานกันเหมือนฟันเฟืองที่ทาน้ำมันมาอย่างดี รู้ใจกันโดยไม่ต้องพูด นี่คือสิ่งที่ต้องผ่านการฝึกร่วมกันมาเป็นหมื่นๆชั่วโมงครับ และที่สำคัญที่สุด วินัยอาวุธขั้นสูง ฝรั่งอึ้งมากกับการสแกนพื้นที่เป็นระบบ นิ้วที่วางนอกไกลปืนอย่างถูกต้องตลอดเวลา จนกว่าจะถึงจังหวะสังหาร ความปลอดภัยและความเฉียบคม นี่คือเครื่องหมายการค้าของมืออาชีพครับ ทั้งหมดนี้มันสรุปได้ในคำเดียวครับ คือ Muscle Memory พวกเขาฝึกหนักจนอาวุธกลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย ไม่ได้เก่งเพราะปืนแพง แต่เก่งเพราะคนหลังปืนนั้นคือของจริงครับ เมื่อความจริงเปิดเผย โลกจึงได้รู้จักนิยามใหม่ของทหารไทยครับ พวกเขาถูกยกย่องว่าเป็น Silent Professionals หรือมือโปรผู้เงียบงัน แตกต่างจากภาพลักษณ์ฮีโร่ในหนังฮอลลีวูดที่ต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อม ทหารไทยกลุ่มนี้เน้นเพียงอย่างเดียวครับ คือภารกิจต้องสำเร็จ และพาทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย ความถ่อมตัวแต่เปี่ยมด้วยเขี้ยวเล็บแบบนี้แหละครับ ที่น่ากลัวที่สุดในสายตาของศัตรู ผลกระทบนี้ส่งไปถึงระดับโลกครับ มหาอำนาจเริ่มมองไทยในฐานะพันธมิตรที่มีอำนาจป้องปรามจริง เราไม่ใช่แค่ประเทศท่องเที่ยวที่มีสตรีทฟู้ดอร่อย แต่เรามีกองกำลังที่พร้อมจะรับมือกับวิกฤตการณ์ได้ทุกรูปแบบ โดยมีมาตรฐานเทียบเท่า หรืออาจจะเหนือกว่าหน่วยรบระดับโลกบางหน่วยด้วยซ้ำ นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญที่สุด การพิสูจน์ด้วยการกระทำโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้บอกเราได้หลายอย่างครับ มันบอกว่าของจริงไม่จำเป็นต้องโอ้อวด และความสามารถที่แท้จริง สามารถทลายอคติที่สั่งสมมานับ สิบ ปีได้ภายในไม่กี่นาที ในวันที่โลกกำลังวุ่นวาย การที่เรามีคนเก่งที่เงียบงันคอยดูแลบ้านเมืองอยู่ คือความอุ่นใจที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามพอดแคสต์ตอนนี้นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้คุณมองทหารไทยในมุมที่ต่างออกไป เราขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ